ครับสวัสดีครับผมนะ มาชมบรรยากาศการเลี้ยงงัวครับมากินข้าวแล้วครับมาเด้อมาเด้อ กินไปแล้วยกนึงครับนี่ส้มตำครับ ข้าวปุ้นครับขนมจีน เอาแม่พันธุ์สาวต่อแล้วครับนะ แอดมินแอดมินว่างเรียบร้อยแล้วว่างซ้อนว่างสมแล้ว เรากินไปเราอยากอายเราอยากท้ายเราหลายแล้ววะ
อืม บ่อายดอกที่ทายเอาเลย
อยากอายเราสิสดคำใหญ่ใส่สิอยากน้ำเราอีกเด้ยากอีก
อืม แซ่บแซ่บ
เพิ่น เสียบเสียบ ครับ งัวกะโอ้ยนอนเลี้ยงลายแล้วครับมื้อนี้
ว่าแต่ว่ายังอยู่เถอะวะเนี่ย <laughs>
เงียจือครับเป็นจังไดครับนอนกองกันเลยบาดเงียจือบ่
เกิดใจผู้กินเขาวะเถอะ
เออมื้อนี้กินข้าวแซ่บมื้อนี้ละ นี่แหละครับการเลี้ยงงัวงัวแบบงัวปล่อยเลี้ยงมันก็ข้อแตกต่างมันก็ดีกว่า แบบขังเลี้ยงนะครับนะนี่มันเหมาะสำหรับงัวพื้นบ้านนะครับไทยพื้นบ้าน พวกงัวไทยกลาง มันเฮ็ดให้สุขภาพงัวดีครับนะ แข็งแรง คอกบ่จืดนำเพราะว่าระบบการจัดการคอกมันก็ บ่ได้พิถีพิถันมากครับนะก็ขังคอกกันขังโดนก็ คอกลม เอามาเลี้ยงก็ดีครับ งัวก็ได้กินหญ้ากินหยังกินถ่านในดินกินนั่นกินนี่ของเพิ่น เพิ่นมียาของเพิ่นโดยธรรมชาติ มันก็เฮ็ดให้งัวสุขภาพดีครับนะ ทนต่อโรคนำ ส่วนงัวแบบ ขังเลี้ยงแบบงัวพันธุ์ส่วนมากก็เพิ่นเลี้ยงเป็นขุนครับ ขุนหรือว่าเลี้ยงบ่หลายโตครับก็มีพื้นที่ให้เพิ่นย่างแหน่จักหน่อยให้มันเลี้ยงได้ครับ ส่วนสิเลี้ยงกรณีแบบนี้ก็ นี่แหละครับ เลี้ยงที่ละห่อเขามากินจั่งซี้ล่ะนะสดอยู่นี่ครับตามตามนี่ครับ นี่ครับ มันบ้านครับ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายขายง่ายครับราคาบ่สูงแฮงครับ ต้นทุนการเลี้ยงก็บ่สูงครับ นี่ครับแม่อึ่งเผานี่ก็น่าจะท้องนะครับเนาะ แต่ว่า แม่แดงนี่บ่แน่ใจครับ มื้อนี้งัวเป็นอยู่ๆครับเนาะนี่ลูกหลาเพิ่น ลูกหลาแม่แดงครับเป็นตาเบิ่งบ่ ผสมปลาเลยครับนี่ไปได้เพิ่นเลือก ลูกสองตัวแล้วเพิ่นไปเลือกใส่มาบ่ฮู้ครับแต่ว่า ใส่ได้ทั้งหมดทุกตัวครับเนี่ย แต่ให้ดีก็เป็นผสมเทียมครับเลือกสายพันธุ์ได้นะ นี่ของแม่พันธุ์กับพุ่นนอนกองกันอยู่เพิ่น หุ่นเลียกันยังก็มีพุ่น รีแลกครับรีแลก คนก็ได้รีแลกพอดี
ได้โอกาสกินข้าว
เออโอกาสกินข้าวกินน้ำพอดีปกติได้หอบห่อข้าวเรียน
<laughs> โอ้ย
<laughs>
โอ้ไปแต่บ่อยากได้พันธุ์
ไม่อยากได้พันนะดิ
บ่ไปแต่บ่อยากได้พันธุ์ของเขาเรียน
โอ้ย
งัวบางอย่างอยู่กับบ่ว่าแล้วโอ้ย
มันบ่แม่นแล้วอันกินข้าวก็ต้องซุบซิบเนาะ มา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 ปากแห้งบ่ได้เนาะ
<laughs>
<laughs> ปากแห้งเป็นยางเนาะ
บอกไปจังซั่น
<laughs>
พันธุ์ได้เขาสิอยากได้พันธุ์
มื้อนี้ กินข้าวเต็มที่เอ้ยนี่ล่ะเลี้ยงง่ายครับนี่ของคอกนี่งัวเลี้ยงง่ายครับบ่ดื้อครับเห็นเขาบ่ได้แล่นใส่แล้วครับบ่ดื้อ นอนนี่บ่เลี้ยงง่ายครับนอนเว้นครับเฉพาะมื้อนี้เด้อ มื้อนี้เพิ่นอาจจะอิ่มครับหรือว่า เพิ่นร้อนอากาศอบอ้าวมื้อนี้ครับสองมื้อก่อนนี่ก็พอได้ลุ้นอยู่มีอากาศครึ้มๆเนี่ย มื้อนี้เป็นเอาๆร้อนๆครับ นี่ครับ การเลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงหรือว่ามาเลี้ยงจังซี่นะครับข้อดีนี่ครับข้อดีคือ ลงทุนน้อยครับนะลดค่าใช้จ่าย งัวสุขภาพดีแข็งแรงครับ และและมันก็ต้องเหมาะสำหรับงัวไทยบ้านครับงัวพื้นบ้าน งัวใหญ่นี่มาจั่งซี้บ่ได้หรอกครับ นะ งัวใหญ่ก็ต้องเลี้ยงแบบขังคอกเลี้ยงอยู่ในคอกดีกว่า หมู่นี้เขาทนครับทนแดดทนฝน บ่ค่อยได้นอนเว้นหรอกครับเนี่ย จะย่างยามเว้น พาเรียนทำหอหอเขาหมู่นี้ซุมนี้แหละครับไปเบิ่งไว้
จ้ะ
นี่ละซุ่มหอหอเขานี่ นี่ก็อยู่บัดนี้เป็นปากนอกครับนะนี่แม่น้ำมูลครับลำน้ำมูลครับ ของ เขต ทุ่งกุลาครับตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ข้างหลังก็ ถ้านับเป็นฝั่งเขาว่าตัวนี้เป็นฝั่งรัตนะครับบ้านลำเพิ่นครับของจังหวัดสุรินทร์ เป็นชายแดนนะ ชายแดน จังหวัด ขึ้นซะเนาะ กินนมพักผ่อนขึ้นซะเนาะ ถ่ายคลิปได้โดนบ่เนาะขึ้นซะเนาะ ยิ้มแล้วใส่ไปล้างถ้วยแล้วครับพุ่น อันแอดมินลูกนี่ งัวสิลูกน้ำครับ ต้องใส่เจ้าหน้าที่เพิ่นครับเจ้าหน้าที่รักเพิ่นทำให้พัน งัวเราบ่ตื่นครับเราบ่ค่อยอ่า บ่หายปานใดครับมีแต่แอดมินครับหายงัวเลยย่านแน่ครับเนาะ นี่ก็เลี้ยงแบบลดต้นทุนกันเลี้ยงสิล่ะครับนะแบบพื้นบ้านเฮา นี่ครับ อย่างง่ายๆปล่อยมาเลี้ยงลดต้นทุนแน่ครับแต่ว่าสิต้องใส่แรงงานคนครับหนึ่งคน หนึ่งคนเนาะ เลี้ยงได้ก็ เป็นยี่สิบสามสิบตัวพุ่นละครับนะ เลี้ยงแบบนี้แต่ว่ามันต้องมีพื้นที่จักหน่อยครับช่วงนี้ก็ พอได้อยู่รุ่นอยู่ครับแต่ปีหน้าปีฮื้อนี่บ่ฮู้ครับปีนี้ก็พอได้รุ่นอยู่ ปีหน้าปีฮื้อสิเป็นจั่งใดบ่จัก แต่ว่าอีกบ่โดนครับบ่กี่เดือนก็มีปล่อยไร่ทุ่งนะครับเนาะ ปล่อยไร่ทุ่งมันก็สิ ไกลกว่านี้ เฮาก็สำบายกว่านี้ครับมีเวลาไปหาฟางขนฝุ่นลงนาช่วงนั้นครับ ช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงปล่อยไร่ทุ่ง ก็ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเดือนธันวาครับเนาะ นี่ก็ใกล้แล้วนี่เขา จะฮอดกันยาแล้วครับมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่คนเขาสากมาแล้ว วันนี้เป็นยังบุญครับนะได้กินข้าวอิ่มปกตินี่โอ้ยลำบากครับเลี้ยงวัว วันนี้เพิ่นอยู่ให้ เขาห่มกินน้ำแล้วก็อยู่ให้ ให้แน่ครับ ล้างเรียบร้อยครับ แม่พันธุ์เพิ่นล้างมาให้เรียบร้อยครับนะใส่เรียบร้อย กินแล้วก็ใส่พร้อม มันเก็บเมียนของแล้ว ท้ายหัวตอนเมียนของพะนะ นี่ครับ
กินแม่นี่
วัวก็เริ่มลุกกันแล้วครับเตรียมโยกใหญ่ มันบ่ไปง่ายก็ดีครับเศร้าฮ้อนครับนี่ก็สามโมงกว่าแล้วครับนี่สามโมงแรกนะ สามโมงครึ่งครับเนี่ยเวลาช่วงนี้ก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็กลับบ้านแล้วครับเอ้ยไม่ถึงนะครับครึ่งหนึ่งชั่วโมงครับสี่โมงครึ่งก็ไล่กลับบ้านแล้วครับ นะ ห้อมแล้วห้อมแล้วมื้อนี้
เออ
แต่บ่แล้วเป็นหรอกครับ เนี่ย
ก็คือเมื่อยสิ
เนี่ย
คำ
โอ้ยไปหาอะไรกันนี่ล่ะเขานอนกันเขานอนเนี่ยครับผมสิได้ย่างในบาทนี่
<laughs> เขาก็จะใส่ นั่นโทรศัพท์ยังง่วงอ่ะ
ฮะ
อืม
อืมเขาเอางัวเจ้าของขี้ลายเท่อยู่นี่โอ้ยมีแต่ตัวงามนะครับอยู่นี่ สนใจติดต่อแม่พันธุ์ได้ครับ งัวไทยบ้านของแท้ครับนะผสม ไทยบ้านนี่แหละเป็นหลัก น้ำเสือว่าท่านได้ลงนะครับ ผสมเป็นโตแล้วก็บ่เห็นบ่ทันมีผสมเทียมมีไปผสมเทียม มีจังแม่ไป
มีแล้ว
มีแล้วโอ้นี่บ่ตัวนี้บ่
แม่น
ตัวนี้ผสมเทียมมาครับเนี่ย
งามบ่นำโทรศัพท์เลย
งามเลยครับตัวแดง ผสมเทียมมาแม่นี่ครับ เริ่มขยายขยับขึ้นเพิ่มพันธุ์ขึ้นไปให้มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ากินยาดีครับอยู่นี่ปล่อยบนไดเกลี้ยงบนนั้นครับ
เครื่องตัดหญ้า
ผมไม่ต้องเอาไปหรอกครับคนอื่นเขาสิบ่ได้กินน้ำแต่เอาไปเลี้ยงนี่มันสิกินยาดีโพดมันสิเกลี้ยงข้างหน้าครับ อยู่ครับ สายยาเครื่องตัดหญ้าครับยังใส่ได้ครับ เครื่องตัดหญ้าเดินได้ครับเนี่ยของของแม่พันธุ์
มื้อเช้า มื้อเช้าปล่อยออกมาหญ้าเลาะ ยามบักสุแดนให้บักสุวรรณกับแดนเฒ่าพ่อใหญ่ อัน หลวงพ่อลี
อันถ้าแม่นี่เลี้ยงมาจากปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเลี้ยงมาบ่แม่นสิสามสี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ
แต่แม่แต่แม่ได้นี่
้ แต่แม่เจ้าของเลี้ยงไหมครับ
เจ้าของเลี้ยงก็ประมาณสามสิบกว่านี่ละ
สามสิบกว่านี่เริ่มมาแต่แม่คือ
บ่
ใหญ่เกิดขึ้นมาหูจำความได้เห็นงัวเลย
เออเลี้ยงอยู่บ้านก็ไปกรุงเทพ
โอ้เป็นไปหลอกก่อน
อืมไปไปไปรอก่อน <laughs> บ้านมาเลี้ยงอันมาเลี้ยงพ่อสอหาหาซีเท่าปานนี่ละ หาซีได้จักปีละ
ห้าสี่กันนี่หกสามครับ
แม่นได้จักปี
ห้าสี่ก็หกสามเก้าปีบ่
สิแม่นตัว มาอยู่บ้านแต่กี้ก็เลี้ยงคือกันละ
มาอยู่บ้าน
เลี้ยงแน่ไปกรุงเทพแน่
ห้าสี่แม่นบ่ ห้าสี่หกสี่ก็เป็นสิบเนาะก็เป็นเก้าปีนะครับตะกี้ก็เลี้ยงแน่บ่เลี้ยงแน่แต่ว่า
แม่น
เขาย้ายแม่ของเราเลี้ยง
แม่แม่
ตั้งแต่เพิ่น จำความได้ก็เห็นงัวแล้วว่าซั่นเกิดมาพร้อมงัวเกิดมาหลังงัวก็ได้เอา
แม่น เกิดมาพร้อมงัว แม่น
มีงัวมาแล้วครับเป็นทุนดั้งเดิมครับนี่ งัวสายพันธุ์ดั้งเดิมอีกต่างหากครับเนาะ ไปป่านของแท้อยู่นี่ครับนะ
มาเลี้ยง ก่อนมาเลี้ยงพ่อสอหาซีในจักปีละหาซี
ครับเพิ่นมาเลี้ยงพศห้าสี่ก็งัวเต็มคอกครับนี่ครับก็
โอ้สันบ่ขายมันหลายกว่านี่
ครับมันก็ขายไปเรื่อยครับ ธกสเนี่ยอันนั้นอันนี้ครับเนาะตามที่มี <laughs> ได้รถได้ล่าขายงัวซื้อครับ
ตัวนี้
เออพวกนี้นี่นี่แหละครับทุนทรัพย์
ตัวนี้ละ ได้หยังก็นำตัวนี้
ได้เงินก็ขายครับ บ่อยากได้ก็เลี้ยงครับ
ใส่ซุมือกับตัวนี้ตัว
ครับ
อยากหยังก็ได้กิน
แม่นครับ
บ่ได้ไปหาเด้
เรามีพื้นที่เราก็ ต่างจังหวัดเราก็พอได้ลุ้นอยู่ครับเนาะงัวก็เลี้ยงง่ายนำ เป็นบ่ได้ ไปปัวไปหยังหลายเพราะว่าเพิ่นทนต่อโรคครับงัวพันธุ์หมู่นี้ แล้วก็ปล่อยกินหญ้าเองครับ อาหารเสริมก็บ่ค่อยได้กินปานใดนะครับนี่แต่แม่นเลี้ยงหัวอาหารนะโอ้ย งามกว่านี้ครับเนาะ
ธรรมชาติลงแต่
เลี้ยงธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
ลงแต่แห้ง
ลงแต่แห้งครับคนเดียวนี่แหละครับแม่พันธุ์ยืนพื้นคนเดียวครับ มีคนมาซอยก็โดนๆครับเนาะคันบ่ไหวก็ขังคอกครับ
บ่มี
<laughs> บ่มีว่าซั่น
เบิดแล้วก็คือเบิดแล้ว
โอ้มันตะละตนแต่บาดนี้
เบิดแล้วก็คือเบิดนั่นล่ะ
โอ้เบิดแล้วก็สิบ่เลี้ยงต่อเพิ่นว่า
บ่ บ่มีคนต่อดอก
บ่มีคนสืบทอด
บ่
บ่มีทายาทอสูรตั่ว
ยามนั้นบ่อยากได้ดอก
อืมบ่มีไผอยากได้เนาะเพิ่นก็ว่าแต่เพิ่นสิต่อมันก็บ่มีคนมาเบิ่งให้เพิ่นก็สิเซาครับแต่เพิ่นเพิ่นหมดแรงเพิ่นจั่งเซาครับนี่เพิ่นยังสู้ได้เพิ่นสิสู้ต่อไปครับนะเพิ่นยังรักงัวอยู่นี่ครับ
ฮักตัวลูกเขยเพิ่นว่าตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าแม่ใหญ่พันธุ์เลาไปรอแต่ของงัวเพิ่น
อืม
เลี้ยงงัวก็ฮักงัว
งัวมันก็เป็นงัวก็บำบัดครับเบิ่งงัวก็มีความสุขดอกครับคนเลี้ยงเอามื้อนี้เราก็มาให้แนวทางนะผู้ใดอยากเลี้ยงเนาะเบิ่งเอาเป็นจั่งซี้ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ขาย
<laughs>
เพิ่นให้เบิ่งเพิ่นบ่ขาย
เบิ่ง เบิ่งเอาเป็นจั่งซี้ล่ะครับนี่เลี้ยงจั่งซี้ครับมาจั่งซี้ล่ะย่างแหน่หอมห่อข้าวแหน่เอ้าตัวนี้มันก็ธรรมดาครับเลี้ยงงัวงัวเป็นย่างมันบ่ค่อยกินอยู่ในคือควายก็สิมีย่างแหน่ครับ
ตามธรรมชาติ เออ ขนาดมานำกันยังบ่ได้กินข้าวนำกัน
เออเราก็เฝ้าแหน่จั่งซี้ล่ะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงง่ายครับขอให้มีดินแห้งๆครับบ่ได้เลี้ยงในน้ำครับเลี้ยงในป่าในหยังได้บ่ทนร้อนครับเพราะนี่สำหรับงัวไทบ้านงัวพื้นบ้านครับถ้าสิเล่นงัวใหญ่งัวเลือดร้อยก็เฮ็ดโรงเรือนขังคอกก็ต้องมีพื้นที่จักหน่อยครับนะนี่ข้อแตกต่างก็เราปล่อยเลี้ยงนี่ข้อแตกต่างคือมันเลี้ยงง่ายครับต้นทุนต่ำครับนะงัวต้นทุนต่ำลงทุนน้อยแต่ว่าลงแรงหลายครับนะย่างมาเลี้ยงมาจั่งซี้ครับอ่าพอมื้อนี้เราก็ส่ำนี้ซะก่อนครับนะพบพ้อกันใหม่คือเก่านั่นแหละนี่ก็พอวอมาลงคลิปให้เบิ่งคือเก่าแหละครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้